สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ องค์แรกนะครับเป็นเหรียญ บัวใหญ่หลวงพ่อสุดเลี่ยมทองคำแท้นะครับเป็นทองโรงงานนะครับทอง80เหรียญบัวใหญ่นะครับเหรียญบัวใหญ่หลวงพ่อสุด พระสวยผิวลุ้งๆเลยนะครับ นี่นะพระสวยคมชัดนะครับ รุ่นมาตุภูมินะครับ แสงสะท้อนนะทำให้ดูยาก แต่สวยจริงนะครับรับกันสวยจริงองค์นี้ พร้อมกรอบทองนะครับเอาไป 4,500 บาทครับ 4,500 บาท หุ่นพยนต์อาคม หลวงพ่อเมียนหลวงพ่อเมียน กัลยาโนนะครับวัดบ้านจะเนียง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหุ่นพยนต์ สวยนะครับหุ่นพยนต์ ด้านหลัง อ๋อสองหน้าครับเป็นสองหน้า หุ่นพยนต์เอา500 บาทครับเอา500 บาท ผ้ายันหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เอา ไวๆเลยเอา650 บาท ผ้ายันประสบการณ์หลวงพ่อเพี้ยนนะครับพร้อมรูปถ่าย650 บาท หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอ หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนะเป็นเนื้อทองแดง ลมดำนะครับ ด้านหลังคล้ายๆวงเดือนนะ เอา800 บาทนะพอ800 บาท <coughs> หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพ่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ปี16พระสมุทรเวทีนะครับด้านหลังเป็น พระสมุทรเวทีปี16พระสวยคมชัดนะครับ เอา700 บาท หลวงพ่อเกษมปี14สร้างอุโบสถ ตึกเชียงมั่นปี14หลวงพ่อเกษมปี14เอา700บาทแล้วกันผิวหิ่งๆเลย ปีลึกนะครับปีลึก หลวงปู่ทวด432ปีชาตกาลหลวงปู่ทวดนะครับต่อโค้ดรันเบอร์8812เนื้อทองแดง มันปูนะครับ เอา500แล้วกันเอาไวๆ500หลวงปู่ทวดวัดเอี่ยมวรนุชนะครับเอา500เท่ากันนะครับปี06วัดเอี่ยมวรนุช นั่งบัลลังก์เนื้อเงินนะครับในหลวงนั่งบัลลังก์เนื้อเงิน 2,500 บาทนะครับ นั่งบัลลังก์ในหลวงปี39เนื้อเงิน เอา 2,500 บาทสวยๆ หลวงพ่อเกษม ปี21ไตรลักษณ์ปี21กองรบพิเศษพลล่มนะครับสร้างนะสร้างถวาย พลล่มที่2เอา600 บาทแล้วกันนะเอาไวๆ หลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนเหรียญหลวงปู่แหวน เหรียญหลวงปู่แหวนเอา800 บาทแล้วกัน รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ก้นอุด ชันโลงนะครับก้นอุดชันโลง ตอกโค้ดด้านหลัง สวยๆเนี่ยเขาบอกว่า 2,000 กว่านะครับรุ่นนี้นะ ตรงนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับเอา 1,000 บาท รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะก้นอุดชันโลง เอา 1,000 บาท พระผงเกศาครูบาศรีวิชัยนะครับ พระผงเกศาครูบาศรีวิชัย ด้านหลังเหมือนเขาแปะอะไรไว้นะน่าจะแปะรูปหรือแปะอะไรเป็นกระดาษนะครับ แล้วเขาลอกออกหรือหลุดอะไรประมาณนี้นะ พระผงเกศาครูบาศรีวิชัยเอา1,000แล้วกันเอา 1,000 บาท หลวงพ่อสิม มหาลาโภนะครับ พ่อสิมมหาลาโภ ประมาณปี17พระใช้มาเยอะนะครับหลวงพ่อสิม เอา600 บาทแล้วกัน เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงปี17คุกเข่าหลวงพ่อแดง พระ ผิวหิ้งนะครับพระผิวหิ้ง เอา1,000แล้วกัน หลวงพ่อแดงเอา1,000สีพึ่งหลวงพ่อกลวยนะครับพรพรม สีพึ่งหลวงพ่อกลวยเนี่ยเอา800 บาทนะครับ ไปลุ้นเองนะมีอะไรบ้างนะ ใครสนใจนะครับรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับ ID Line ACALLVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ